สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ตำนะคะ ทุกคน ตำลาวสูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ ทุกคนก็ดูเป็นแนวทางนะคะ เบาๆ เด้อค่ะ เบาๆ ค่ะ ทุกคน ดูเป็นแนวทางก่อนนะคะ ถ้าชนค่อยอัดเลยนะคะ เพราะว่าหวยแอดคือรู้สึกบ่ค่อยมัก <laughs> แต่ก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ งวดก่อนนี่ก็ไม่มีสักตัวเลยนะคะ ทุกคน ออกนะคะ 579 45 ค่ะ จักอยู่ไสเนาะ 1 แอดค่ะ ทุกคนเนาะค่ะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรเม็ดเดียวสูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรเม็ดเดียวสูตรดั้งเดิมของเรานะคะ ก็เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูเป็นยังไงเนาะ งวดก่อนนี้ได้ไหมนะคะ ทุกคน เหมือนแอดลืมอะไรสักสูตรนี่แหละค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวแอดไปตอบคอมเมนต์เด้อค่ะ มัวแต่ไปตามเลขให้ FC นะคะ เพิ่นว่าจั่งโทรมาใหม่ว่าซั่น <laughs> เพิ่นว่าจั่งโทรมาใหม่สายๆ เพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ โทรมาหยังค่ำแท้ เพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวแม่ไปเบิ่งให้ว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ FC นะคะ ถามข่าว เดี๋ยวแอดตามให้นะคะ เพราะว่าหวยสัญจรนะคะ จะได้เอาไปวิเคราะห์กันเนาะ เผื่อเขาได้มานะคะ ใจเย็นๆ ค่ะทุกคน คือน้ำต้มไก่นี่ค่ะ รอเหมือนน้ำต้มไก่นี่เรานะคะ รอชมค่ะ รอชมนะคะ <coughs> มันฮอดกับวันที่เท่าใดเนาะ โอ้ วันที่ 17 นะคะ 18 19 โอ้ หลายมื้อแล้วเนาะ 16 17 18 19 โอ้ แม่บอกว่าสายๆ ว่าซั่นเนาะค่ะ แม่บอกว่าสายๆ นะคะ ทุกคนนะคะ เอา เดี๋ยวเราก็รอไปนะคะ แอดก็โทรไปเชิบๆ นะคะ ถามข่าว ถามข่าวนะคะ ทุกคน <laughs> คือนานได้แท้ว่าซั่น เขาคาแต่ฉลองกันอยู่ค่ะทุกคน เอานี่นะคะ 1 นะคะ มาดูนะคะ สูตรนะคะ สูตรอันนี้ของเรานะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ สำหรับสายรูดนะคะ แอดยังอยู่ที่ 01 นะคะ ยังอยู่ที่ 01 ตัวเดิมนะคะ ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ แอดก็ โอ้ย จักสิมาบ่มาล่ะค่ะ สูตรมันให้แบบนี้นะคะ แต่แอดรู้สึกว่ามันจะ 01 ค่ะ 01 นะคะ แอดคิดว่ามันไม่น่าจะลงต่ำนะ บ่ หวยงวดนี้รู้สึกไม่ค่อยชอบนะคะ หรือมันจะมาบ่คะ 01 นะคะ สูตรนี้มันให้ 01 แอดทำดูแล้วก็ โอ้ คือมาแนวนี้เนาะ <laughs> แต่ว่า 01 นี้มันก็ชนเลขไอ้นี่เราแล้วนะคะ เลขตารางนะคะ 01 นะคะ เอานี่นะคะ แคปเอาเลยนะคะ ทุกคน ขยายหน่อยเนาะแม่ๆ เนาะ เดี๋ยวตามให้เด้อ จะตามให้ ได้หมานได้เฮงได้ปังด้วยกันนะคะ เดี๋ยวถ้าได้แนวทางแอดรีบลงให้ได้รับชมรับฟังนะคะ ไม่มีกั๊กค่ะทุกคน โอ้ย ดวงใครดวงมันค่ะ <laughs> นำเสนออย่างเดียวนะคะ ถูกไม่ถูกอย่าว่ากันนะคะ ทุกคนนะคะ เอามาแบ่งปันเนาะ เอามาแบ่งปันให้ FC นะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ คัดเอาเลือกเอาค่ะ กรองกันเอาค่ะ 01 นะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับสูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ นี่แคปแล้วเนาะ 01 งวดก่อนนี่ไม่มีสักตัวนะคะ งวดนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะทุกคน งวดก่อนนี่แอดชอบ 1 มากเลยนะคะ ไม่มาสักตัว เดี๋ยวลองโทรไปสายๆ นะคะ เผื่อได้ลาวพัฒนามาด้วย เอามาดูเม็ดเดียวของเรานะคะ เม็ดเดียวเขียวทั้งวันนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มทำรัฐบาลไทยแล้วนะคะ วันโกนนะคะทุกคน วันนี้วันโกนเนาะ หวยวันโกนก็สิบ่ศูนย์บ่เบิ้ลบ่ โอ้ย แอดคือมักศูนย์เลยนะคะ ยังอยู่ที่ตัวเดิมนะคะทุกคนนะคะ สูตรของแอดนะคะ นี่งบน้อยนะคะ งบน้อยค่ะทุกคน งบน้อยสูตรเม็ดเดียวนะคะทุกคน นี่นะคะ สูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ ให้ไปที่ 012 นะคะ แอดเลือก 1 นะคะ 0 กับ 1 นี่มันชนกันนะคะ 2 นี่อ่อนกำลังนะคะ สำหรับสูตรตัวนี้นะคะ มันอ่อนกำลังสำหรับสูตรนี้นะคะ สำหรับสูตรนี้เด้อค่ะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับสูตรอื่นนะคะ มันอ่อนกำลังสำหรับสูตรนี้นะคะ เอา 1 นะคะทุกคนนะคะ ยังอยู่ที่เดิมเลยนะคะ 15 นะคะ สตาร์ทที่ 15 16 17 18 19 นะคะทุกคน งบน้อยยังอยู่ที่ 10 11 แต่ว่าชุด 3 ตัวนะคะ มันเป็น 106 นะคะ 106 ชุด 4 ตัวให้ 7106 ค่ะทุกคนนะคะ ลองดูนะคะ แคปเอาค่ะทุกคน คลิปนี้สองแนวทางนะคะ 15 16 นะคะ โอ้ย แอดก็ตาม 15 อยู่ในช่วงนี้นะคะ 15 3 โอ้ย จักจะมาตัวไหน วันโกนนะคะทุกคน สู้ได้อยู่บ่วันโกน โอ้ย วันโกนเลขก็ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันก็จะลงต่ำนะคะ แต่ว่าแอดรู้สึกว่าช่วงนี้เลขมันเดินสูงนะคะ มันนี่ 5 เมื่อกี้มันก็ออกเนาะ 4579 นะคะ มันน่าจะมีตัวเดิมติดอยู่นะคะทุกคนนะคะ ตัวเก่ามันยังต้องติดอยู่นะคะทุกคน มันบ่น่าถิ่มในตัวเก่ามันก็ต้องหกตัวแล้วเนาะ มันก็ต้องมาแล้วสักตัวนะคะทุกคน มันสิเป็นตัวใดล่ะคะ มันทำไมมันไม่มีหนึ่งสักตัวคะ ตัวที่มัน ถ้าว่าตัวเก่ามันจะติดมานะคะ ถ้าเป็นตัวเก่าวันพุธมีหนึ่งแน่นอนเนาะ เดี๋ยวแอดเอาสถิติให้ดูใหม่อีกรอบนะคะ ถ้าเป็นตัวเก่าวันพุธนี่มันออก นี่นะคะ มันออกนะคะ 651 นะคะ 65116 นะคะ ถ้าเป็นสถิตินะคะ สถิติเล่มใหม่เนี่ย งวดเก่านี่เนาะ แต่ถ้างวดที่มันออกล่าสุดนะมัน 4579 นะคะ <laughs> มันไม่มีหนึ่งสักตัวเนี่ย ถ้าเป็นตัวนี้มันมีหนึ่งนะคะ หนึ่งมาหลักร้อยบ่ โอ้ หกมาหลักร้อย เฮ้ย เอานี่นะคะ มีหนึ่ง มีห้า มีหกนะคะ หน้านี้นะคะ ที่มันเดินนะคะ ทุกคนนะคะ สวยเนาะ มาดูสมุดเก่า โอ้ หนาวกันอยู่บ่ค่ะ ลมหนาวพัดมาแล้วนะคะทุกคน อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน แอดก็รีบทำแนวทางให้ FC เดี๋ยวเช้าๆ จะไปจุดธูปให้ FC นะคะทุกคน อย่าลืมมาลุ้นเลขธูปกันเด้อ ข่อยคือบ่มัก 1 เถอะเฮ้ย หวยแอดละมัก 0 ได้งวดนี้ หวยวันโกนมันก็จะ 0 แล้วค่ะ วันจันทร์วันพุธบ่ค่ะ ถ้าสถิติหน้าเก่านี่มันก็ นี่นะคะทุกคน โอ้ 07 นี่ก็สวยนะ 07 09 นี่ 701 07 โอ้ สวยแท้ โอ้ 0 นะคะ 0 มาเยอะด้วยนี่ โอ้ 0 012 นะคะ แอดเลือก 1 นะคะทุกคน สูตรแอดมันทำไมให้ 1 นะคะ แต่ว่า 2 กับ 0 นี่ก็เดินเยอะนะคะ นี่ 500 นะคะ ที่มันออก 500 น่ะเนาะ นี่นะคะ วันโกน อันนี้วันพระ ถ้าวันโกนนะคะ วันโกนมันมีกี่วัน วันโกนมี 2 วันนะคะ โอ้ เป็นตะคือบ่เนาะ 1 ข่อย หวยแอดคือมัก 0 แท้ค่ะ 0 นี่สวยนะคะทุกคนนะคะ 0 น่าลุ้นกว่าเนาะ แอดไม่ค่อยชอบ 1 นะคะ ส่วนตัวนะคะ เอาว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะทุกคนนี่เนาะ เอานี่เห็นนำแอดอยู่บ่ แอดก็เว้าอยู่ผู้เดียวอยู่เนาะนี่ นี่นะคะ สถิติมันนะคะ 0 ก็ถือว่ามาเยอะอยู่นะคะทุกคน อันนี้สถิติเล่มเก่านะคะ นี่เห็นบ่ 07 นี่ก็สวย 09 05 06 00 นะคะ 00 ก็ยังมี ไม่ได้เติม 00 ลงไปเนาะ โอ้ 10 อีสอยมากนะแม่ว่า โอ้ย 10 นี่ก็ออกสองครั้งนะคะทุกคน เป็นตาลุ้นบ่จะ เอาลองเบิ่งเด้อค่ะทุกคน ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ แอดได้ 1 ค่ะทุกคน อยู่ที่เดิมนะคะ นิ่งขนาด <laughs> มันแม่นอยู่บ่คะ เอานี่แอดก็ทำตามสูตรนะคะ จักสิเป็นแนวใดคือกันค่ะทุกคน เพราะว่าตัวไหนที่แอดชอบมันไม่ค่อยมานะคะ แต่วันนี้รู้สึกไม่ค่อยชอบ 1 นะคะ แอดชอบ 0 นะคะ แอดมัก 0 มื้อนี้ มัก 0 ค่ะ 0 จักมัก 0 ใดเหอะ ชอบ 0 ไหนจะได้ไม่ไปบ่ 0 ใดดีแอด โอ้ แต่ว่างวดก่อนนี่แอดชอบ 1 มากเลยนะคะ ชอบ 11 อะไรอย่างเงี้ย ไม่มาเลยเนาะ <laughs> งวดนี้บ่มักค่ะ ซื่อๆ อยู่ แต่ก็สิจัดอยู่เด้นี่ เนี่ยนะคะ เม็ดเดียวของเรานะคะ เอาลองดูค่ะทุกคน ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเลขรัฐบาลไทยนะคะ ไม่รู้จะจัดกันได้ไหมเนาะ เผื่อฟลุกมานะคะ เอากำลังวันเราก็นี่นะคะ กำลังวันของเรานะคะ เอานี่นะคะ แคปเอานะคะ 01 โอ้ย มาให้อีสอยแม่ กำลังวันของเรามันก็มีนะคะ เสียดายนะคะ งวดก่อนมันมาแค่ตัวเดียวเนาะ 7 กำลังวันก็นิ่งนะคะ สูตรตารางก็นิ่งนี่นะคะ แอดก็แก้ให้นะคะ นี่เด้อ อย่าลืมนะคะ เลขรัฐบาลไทยเนาะ 145 อ๋อ มันออก 145 นะคะ ขออภัยเขียนผิด ซ่างหัวมันเถอะ นี่ 01 นะคะ 01 เอา เรามาลุ้นกันนะคะทุกคน นี่เห็นบ่ เอา ถ้า 1 ในนี้มันสตาร์ท 12 13 14 15 นะคะ ชนแค่ 15 เนาะ แต่ว่าในตารางของเรานี่นะคะ กำลังวันมันมี 01 นะคะ หวาย ให้แอดเลือกถืกนะแม่ 1 นะคะ พึ่ง <laughs> เพียงนะคะ มันก็เด่นตามสูตรของมันนะคะ ทุกคนก็ว่ากันไปเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ 2 ทุ่มครึ่งเจอกัน ดูเป็นแนวทางค่ะ ดูเป็นแนวทางนะคะ มีสตินะคะ ในการรับชมรับฟังนะคะ เอาตัวที่ชนเยอะๆ ตัวที่เราชอบนะคะ ทุกคน แอดนี่ยิ่งไม่ค่อยเหมือนใครอยู่นะคะ ทุกคน สูตรข่อยคือบ่บาลานซ์กันกับหมู่เขาเถอะเนาะ เอาลองดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ่แม่น 1 สิมาอยู่บ่เนาะ แอดบ่ค่อยมักค่ะงวดนี้ แอดมัก 0 เนี่ยเฮ้ย เอานี่นะคะ ไปแล้วนะคะ โชคดีค่ะ สถิติก็ตามนี้เลยนะคะ เหมือนลืมอะไรสักอย่างนะคะ จำไม่ได้ เอาไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันกับคลิปหน้านะคะ ทุกคนนะคะ เจอกันกับคลิปเลขธงเลขธูปนะคะ เดี๋ยวลงให้เรื่อยๆนะคะ ว่างๆก็แวะเข้ามารับชมรับฟังได้เลยนะคะ ทุกคนเรื่อยๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวมีแนวทางมาอัปเดตแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า